พยายามเตะแรงๆสิ แซก ซัดให้เต็มข้อเลย ไม่ได้มาเตะหลายวันอ่อนแรงลงไปเยอะเลยเจ้าแซก
อ้าวตัวใหญ่ พร้อมยัง สต็อปบอลเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าสต็อปบอลบอลนะ เลี้ยงไว้ถึงประตูนะ ยิงยังไงก็ได้ให้มันเข้าเราไม่สอนหรอกเอาไว้เดี๋ยวสอนที่หลัง ได้ให้มันเข้า
ตอนนี้โค้ชหน่วยกำลังทำการฝึกสอน
เอาวิ่งเข้ามาจังหวะแรก
ให้แก่เยาวชน
ลากเข้ามาก่อนลากเข้ามาลากมาเรื่อยๆลากมาเรื่อยๆแล้วมองหาช่องว่างไว้
เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับ วางพื้นฐานเบสิกฟุตบอล ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กทีละน้อยอาศัยระยะเวลา นะครับ
มองโก้มองโก้มองโก้ตรงไหนบ้างยิงไปตรงนั้นตรงไหนบ้างยิงไปตรงนั้น
อันนี้คือเจ้าไก่